เอฟ ซี ช่องภูผาชัยชาแนลนะครับ
เอ
โอ
อนางรำเด้นี่น่ะ
้ย นะฮะ
ยังดูดข้าวอยู่เลย
อืม
แป้งติดปาก อันน้อยๆก่อน
คู่แค่ถล่มนะครับ
อันน้อยๆน้อยๆ
คู่แค่มหาปลัยเขาเรียกนะฮะ
น้อยๆน้อยๆเร็วๆน้อยๆกับป้ามนเร็วๆ
ตัวตัวแค่นี้นะครับ
หรือผม
ผมดกดก เป็นปั้นเลย
เป็นก้อนเป็นก้อนเลย
เป็นก้อนเลยอุ้ยไอศครีม ไอศครีมมา ไอศครีมมา
มาน้อยๆกับป้ามนนะ
พัดลมใส่ข้างหน้าลุง
ไปเบิ้ง
มันติดนะ ครับ นี่ อุ้ยไหนไหนไหนลุงพาลุงพาไปเอาไอศครีมไปเร็วไปไปไอศครีมก่อนไอศครีมมาแล้วเนี่ย บอกว่าไปดูไอศครีมนี่ อุ้ยเดี๋ยวไปเอาไอศครีมก่อน โอ้ย ไอศครีมไอศครีมเลยไอศครีมเร็วหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อนพาไปไอศครีมไอศครีมเร็วหอมแก้มก่อนไปลุงพาไปเอาเนี่ย
ลุงชัยจะพาไปเอา
อุ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยนี่นี่ก่ออยู่หน้าผากเนี่ยนี่ลุงดูสิเอาไหมลุงดูสิอะไรเนี่ยเฮ้ยอย่าแกะออกอย่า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 เอาออก อย่าเอาออกมันบ่งามอย่าเอาออก เดี๋ยวลุงใส่ให้ลุงใส่ให้มา โอ้ย
ลุงใช้เป็นอยู่บ่เนาะบาทนี่เนาะ ไปเฮ็ดยังของร้านหรอกร้านของไห้
หลานดึงออก อืม อ้าวโทรศัพท์ก็ได้
ร้านของไห้ได้บ่นี่ กับป้ามนก่อนยัง
ฮัลโหลครับผม
เดี๋ยวพี่มา
ข้าพเจ้าตัวนี้
บ่เห็น
พ่อใหญ่ปากเปีย
ไว้ไว้ไว้ลุงผู้ใดวะลุงผู้ใดวะลุงผู้ใดวะ
แทง แทงหลังพ่อใหญ่ปากเปีย
แท่งหลังตลอด แล้วเจ้าเฮ็ดหยังแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่ก็ถามจะดู
โอ้
มื้อนี้เฮ็ดหยังถึงยัง
ค่อยค่อยจอบอยู่ข้างหลังเจ้าตลอดเวลาเจ้าบ่ฮู้
โอ้ยจอบอยู่ข้างหลังกันตลอดเด้
เจ้าบ่ฮู้ติค่อยถามนะ
โอ้เผลอบ่ได้เนาะเจ้านี่เนาะ
เจ้าก็ฮู้ว่าค่อยค่อยมักจอบทางหลังหมู่ตลอดแหละ
โพดโพบักโม่บักแตงอีหลีอีรอ เออเบิ่งดูเขาเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพุ่นน่ะ
โดยเฉพาะเจ้านี่ ฮะ
หึ
นั่น
เบิ่งดูเขาเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเจ้าเบิ่งดู
ค่อยเบิ่งแล้ว
เออข่อยก็เบิ่งคือกันข่อยก็บ่ได้เฮ็ด
ค่อยเห็นเจ้า ค่อยเห็น ค่อย ค่อยเห็นเจ้าอยู่ค่อยแล้วอยู่ทางหลังเจ้า
มันสวย
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเทกจากนี้มาเทกบ่ฮู้
เอาไอติมมาสีน่ะพี่ชัย
บ่เหลือสีน้ำเงิน
เอาไอติม
มื้อนั้นเอาไปนะ
มันสวยแต่งตัวแหม่โอ้ยว่าผู้งามเด้อเสือ
มื้อนั้นเอาไปสีสีน้ำเงิน
ว่าผู้งามเด้อเสือ
ไปเปลี่ยนเป็นดอกสวานแล้วก็สีส้มหน่อยเป็นจอ
อวสานอาหารเที่ยงลุงเอาเด้เมื่อเมื่อตอนกลางวัน
ตอนกลางวันอวสานอาหาร
ไปเอาไอศครีมไอศครีมสองแท่งไอศครีมสองไอศครีมสองไม้ครับไอศครีมไปสั่งละสั่งละไปเอาไอศครีมเร็วสั่งละ
อวสานอาหารเที่ยงลุงเอาเด้ตอนกลางวันน่ะ ไอ้คิมคิมโอ้ตัวเล็กหน่อยอีกแล้วครับบองเอฟซี
เซตคอยบานี่ เซตคอยแล้ว
บ่มีเวียกงานตัวแต่เด็กหน่อย
เอาไอศครีมครับไอศครีมเอา
อยู่กับไอ้ใช่
ใส่ไอศครีม
คนละตัว
โอ้ ที่ไปเอาอยู่เดี๋ยวมา
ที่ผมให้ไปตัวไหน
ตัวไหน
ที่สวัสดเมื่อวานน่ะ
ไอ้สว่างไร้สายบอส
อันนั้นบอส
บอสมาเทคสีส้ม
ตกลงบอสหรือมาเทค มันก็ละยี่ห้อได้หัวหน้า
ก็นั่นแหละเมฆคือเต๋อเต๋อถามมาเทคแต่ที่โอเอาไปจอดน่ะคือบอส
<laughs> บอสหรือมาเทค บอส
บอส แมนเอาไปยิงมือว่านนี่เด้ที่โอไปขันนั่นเด้โอ้ยค่อยถือไปมือว่านนี่เด้ อยู่มองโต๊ะหน้าบ้าน
ใช่มีลูกสาวทุกคน
ฮะ
นี่ไงลูกสาว
แมนบ่ โอ้เอาไปขันรถไฟฟ้าเมื่อวานนี่ ไหนล่ะอุ้ยหลานคอยตากแดดพี่น้องเอ้ย
พี่บ้าพาเด็กหน่อยตักแดด
มึงเจ้ากับว่าป่าบ่ติ่งที่พากันนั่งไทยเซ้ยเนาะ
เจ้าเราเป็นบ้าเป็นบอ
ร้านตากแดดกับว่าป่าบ่ติ่งดิ
โอ้
ไอ้จะขี้มอยู่ใส่ไอ้จะขี้มมาไป
ตัวเด็กหน่อยเลย
ไปแล้วบ่ เอามาหันคือยังสั่งสองใบคือไปไว้แท้
ไอ้ไม่น้อยไอ้ไม่น้อย
ฮะ
ลุงใช่ตัวลูกลุงใช่ตัวเชื่อลุงใช่ดิ
วังหันน่ะลุงสั่งไอศครีมสองใบไปแล้วบ่โอ้
ขาบใส่แอลแกเด้
คือไปไว้แท้สั่งมาหันแม่สองใบแม่
ขาบใส่แอลแกแน่งอยู่นิ่งดี
บอกไอศครีมให้ไอศครีมให้ admin หน่อยในสองแท่งเด้อว่าสั่น บัดไปแล้วบ่บอกไอศครีมก็ได้
ตัวเด็กหน่อยโอ้ย
ว้ายเอารถมาสิไปเอาไอศครีม เดี๋ยวลุงพาไปเอาไอศครีมไปไปเอาอยู่เฮียนเฮาเลยลูก
งอนหนัง ตัวนี้
เอามานี่ลุงลุงใส่แกะให้มา มา
อีลุงใช่เอาไอติมมาให้กินตัวนี้
เดี๋ยวกันทำไงก่อนไอศครีม
ชุดนางรำสิได้รำอยู่บ่
จ้าจ้ากันลูก
จะเอาหอมแก้มหอมแก้ม
ว้ายจะเป็นเพิ่นสะเมะเป็นเนาะ
ขาละที่
จะเป็นเพิ่นสะเมะเป็นเนาะ
ว้าว ไอศครีมด้ว
มาเด้อมาตั้งเด็กแล้วไอ้เจ๊
ย อืมอุ้ยชื่นใจ
โอ้ลุงชัยเฮ็ดหยังบาดนี้
อ่า
กินนั่นเนี่ย กินนั่นเนี่ยเร็ว กินนั่นเนี่ยเร็ว
อร่อยไหม
เปียกเบิดล่ะชุดนางรำบาดนี้
อื ม
โอ้ยเลอะเบิด
นั่น เจ้าเป็นเรื่องละไอ้
ว่าใช่อันนี้ไหม
เปรี้ยวเอ้ยเอาทิชชูมาไว้แน่เด้อ
เอ้ย
ทิชชูมาไว้แน่เด้อ
เจ้าเป็นเรื่องเด้อไอ้ชัยเด้อ
เอาทิชชูมาไว้แน่
สุดนี่คือกุมารเนาะ กุมารน้อย
นางรำบ่ทันได้รำอยู่เด้อ
รจนาน้อย
แซ่บอู
พูดอ่ะ
เบิดมือ้เบิดเว้นเบียกงานการมาสั่งหาตัวแต่เด็กหน่อยเนาะเจ้านี่เนาะ
อีเด้ไอศครีมอีหลีเห็นไหม ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำมันจะได้ไอศครีม
เออ พอได้ออยละดิ
ไปซื้อมาไว้ในตู้เย็น
มาตัวมาหลอดแต่เด็กหน่อยเนี่ยเนาะเจ้าเนาะเบิดมือเนาะ
เออ เอา คอยก็คอยก็ก็มาจากเจ้าละล่ะ
อร่อยไหม โคตรโพ่ยดี
เอาทิชชูมาไว้ในลูกเอ้ยเซ็ตมือละ
ไปไปไปหาลำมา
ร้านในโลก
แอดมินน้อย
ได้ฟ้ามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เที่ยวไปใส่วะ
แอดมิน
นั่งลำนี่ก็เลย
แอดมิน แอดมิน กินหน่อย แอดมินกินหน่อย
ระวังหมาเด้อลูก
แอดมินน้อย
เขาเป็นนางรำเลยเด้อ
นางลำน้อยบ่
เหรอ
โอ
นี่
้
จะล่ำเหรอลูก
มาจ้างให้ลำหน่อยดิ โอ้นางลำน้อยนางลำน้อย
เขารับงานรำเลยเด้
เหรอ
รับงานลำแล้วตัวนี้โอ้ย
อ
ลำด้วยวะนี่
เฉยเฉยยิ้มกัน
รำนั่นแล้ว
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ก็ได้ธรรมดาเด้
เอาเอาเช็ดให้หลานไหมไม่ใช่เร็ว
อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ๆยศแล้วยศแล้ว
น่ารัก
ยศแล้ว เร็วๆยศใส่มือแล้วหัน
โอ้ย
มามามาไม่ทันเลย
โอ้พี่ชัยมีลูกน้อยแล้วนะ
บ่แม่นมือ
เอา
ชัยอยากได
จับไปจับไป้จับไป
รำแต่ลายมือ
พี่ชัยอยากได้แล
เอาเมื่อกันเอาเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจับนี่ก่อนเอาเมื่อกัน
้ว
จับไปจับไปเอ
ระวังขนาดเลยชุดนางรำบาด
อ หนูจับไปเออ
เอ้ย
ว้า
โอ
มากิ้นข้าวกินเนี้ยให้ลูกเอ้ย
ย
ว้าย
หมาหมา
เออกินกินกิน
บ่มีอัน
แปะ
หมา
เปลี่ยนแล้ว
หมา
แปะดู
อร่อยปะ
ชี้เลยลูกหมา
ใส่หมาใส่หมา
อร่อยไหม
หมาอยู่ข้างหน้าเลย
ฉี่ใส่ลุงใส่
โอ้โพดโพเดียวพี่เป
โอเค ว้าวเมื่อกี้เมื่อกี้ภาพภาพเออกระทืบตีนใส่ภาพนะ
โอ้น่ะเต็มตีน
โอ
อ่ะเออ
้ แล้วก็ นางรำ admin น้อยนะครับติดต่องานรำนะครับโทรได้นะครับ
ไหนลำให้ดูหน่อยลำให้ดูหน่อย
อืมตอนนี้ต้อง save ไว้ก่อนต้องเป็นเป็นความลับ
ลำ
ต้องดูตอนต้องดูตอนเริ่มต้องดูตอนใกล้จะจบถึงจะรำได้ตอนนี้ต้องเติมพลังก่อน เอา <laughs> ไม่ไม่แล้ว อร่อยไหมลูก อร่อยไหมเอาอีกไหม
น้ำอยู่ข้างๆกันเลยนะ
เอาเอาอีกอันหนึ่งไหมที่บ้านอ่ะ เห็นบ้านหรือยังไอศครีมเต็มตู้เย็นเลยเห็นไหม เห็นไหมลุงซื้อไอศครีมมาไว้ให้
เหมือนจะหลับเลยอ่ะ
กอนนี้กำลังเพลินกับไอศครีม
นึกว่าฮักกระตื่น
กำลังหัวใจตื่น
ฮักกระตื่นนะทุกคน
หัวตื่นแม่ก็จับแต่งเปรี้ยวก็จับแต่งตัวเลย นะครับ ไอศครีมนะครับนี่
เครื่องเครื่องยังเครื่องยังไม่ติดนะครับตอนนี้
นี่ แต่งตัวนะครับสมบูรณ์แบบ
ตอนนี้กำลังเติมน้ำมันไดเกียวอยู่นะ
นะ <laughs> มีสังวานด้วยนี่มีสังวานสวยๆเข็มขัดด้วยนะจงกระเบนสบาย ครบเลยมีผู้ด้วย นะมีผู้ยังไม่พอนี่ยังมีผมด้วยนะเนี่ยตุยตุยนี่อุ้ย
ผมต้องหมดแล้วนะ
เออ งดงาม
เต็มเลย
ฮะ
นางรำน้อย
หยุดแล้วหยุดข้างแล้วหยุดใส่ข้างแล้วนี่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 มันสิหยดใส่ผ้าลูก กินไม่ไหวกินไม่ไหวมันสิหยดแล้วสิสิล่ำต่อ เออรีบกินลูกรีบกินเลยจะมีงานลำอยู่ลูก
เดี๋ยวลำลำจากโมงพ่อ
อืม หนูลำเสร็จหนึ่งรอบหนูจะมีไอศครีมกินได้เป็นอาทิตย์เลยลูก
เวลาแล้ว สิบหกนาฬิกา ได้เวลาแล้ว
หนูหนูได้ค่าตัวด้วยนะหนูลำอ่ะรู้ไหมลูก หนูลำมีค่าตัวด้วยนะ ตัวนี้น้อยนี่ก็มีค่าตัวนะงานลำอ่ะนะ admin น้อยก็มีค่าตัว หนูจะเอาเงินไปซื้อไอศครีม ใช่ไหมลูก
โบติงเลย
หืมกิน
ไปกินไอติมโบติงเลย
มันหวานมันเย็นเด้มันกันห่อนซื่นใจแล้ว
นี่ก็หมองเลย
ยืนนิ่งเป็นหุ่นเลยกะ
ได้เป็นหนึ่งคอนเทนต์
ตัวบ่ได้ดินี่ ถ้าตัวปั๊บนี่หูเลยงอนเลยบ่ปากบ่ติง ไปตัวแต่มือเศร้านี่ ตัวแต่มือเศร้า
<laughs> รถส้น
โอ้
แอดมินระวังด้วยครับแอดมินระวังโดนไอ้ทรงตรวจสอบปกปกงอนะลูก
โอ้
ร่ำรวยผิดปกติได้มีรถดำนี่ลูก
รับงานรับไม่กี่รอบมีรถมีเงินซื้อเป็นเป็นหลายล้านนะลูก
มีทั้งรถดำมีทั้งบิ๊กไบค์เด้ เออ
นะ โอ้
พุ่นอ่ะแต่งตัวกับมิตรทองลูก
โอ้
เจ็บปะ
แจ๋ว นะครับ กินไอศครีมนะ เอฟ ซี นี่ นะฮะของโปรดเลยคือไอศครีม
ไทยไอ้ไทยผู้ใหญ่ในผู้ไหน
ฮะ
ไม่ไทยอะไรอย่างเดียวเออ
บ่ มีลุงจิมอยู่นี่เด้
โอ้มีลูกกินอยู่หัว
เออตาเขาอยู่ข้างหลังอยู่ดอก
ตาเขาอยู่มากันเนาะ
จืด อุ้ยอุ้ยพอดี <laughs> เอ้ยพอดี โอ้นิ่งเลยครับพอขยับขยื่น
จะลำอยู่แล้ว
เอาทิชชู่มาอีกหน่อยเร็วทิชชู่มาอีกหน่อยเร็วเดี๋ยวเซมือแล้ว
ทิชชู่พี่เด้เอาเอา
มาอีกเนี่ย
ทิชชู่เช็ดปากให้ร้านนะพูดอ่ะ
มา
อันญาติทายเด็กน้อยผู้เดียวเด้
บ่
ทายผู้ใหญ่น้ำ
เบิ่งในลุงจิมมันจะเอาเยอะออกจากมุมไหม
อืม
เดี๋ยวลุงเปลี่ยนใหม่สคริปต์มามามันหยุด
อย่าเอาอย่าเด็กน้อยอยู่ในเฟรมผู้เดียว
นะคะแอดชัยก็จะ ห่อไม้ให้น้องนะคะ จะได้ไม่เละไม่เปื้อนนะคะ
มาอีกแผ่นหนึ่งเซ็ตมือ
แล้วก็จะเช็ดมือให้น้องด้วย
นี่ครับนี่มีตาเขาอยู่ด้วยนะครับนี่มี ตาก็อยู่ ตาจิม้
โอ แอดชัยเนี่ย
โอ้จะลำแล้วเหนียวมือเรียบบาทนี่
รักน้องเอ็นมินมากๆเลยนะคะแล้วก็แม่มนด้วยนะคะ
เอาเดี๋ยวลุงพาไปล้างมือกินก่อนเดี๋ยวลุงพาไปล้างมือนะ โยนใส่ข้างแล้ว เฮ้ยเลย หยดละ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล
หมดหรือยังเช็ดก่อนเช็ดก่อน
้ วนะคะ
ไปล้างมือป่ะนี่ ไปล้างมือ
มาแล้วนะคะ
ไป ลุงพาไปล้างมือก่อนมา
พระเอกมาแล้วนะ
เดี๋ยวลุงพาไปล้างมือแป๊บหนึ่งโอ้ย
หล่อมาเลยนะคะ
จุงกระเบนอุบ้าโท ว้าว
ครับ
โอ้น้องน้ำมนต์สุดยอดชุดนี้ ชุดนี้สวยมากจุงกระเบนนะครับ
ชุดนี้หล่อมาก
โอ้สุดยอดเลยชุดนี้
ได้เยอะ
หล่อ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 
เปรี้ยวเลย งานเยอะ
ชุดนี้หล่อมากจุงกระเบนล้วนๆนะครับ
เสาร์อาทิตย์
รถเมล์ต้องโทษจากข้างหลังเด้อ
เสาร์อาทิตย์
ข้างหลังเจ้าเนี่ยข้างไอ้มน
ทุกทั้งอาทิตย์มาที่เสาร์อาทิตย์เลย
มาดูสุดหล่อกันนะครับลำวันนี้นะ
นี่ครับ ฮะ
สุดหล่อ
ไปเดี๋ยวลุงพาไปล้างมือก่อนไป
ชุดนี้หล่อมากครับ ชุดนี้หล่อนะ
เดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะ
หล่อนะหล่อนะเต็มตัว
หมุนหมุนหมุนโชว์หน่อยรอบนึง
ไปล้างมือก่อนลูกไปล้างมือก่อน
ถ้าถ้ายังไม่ปิดเทอมนี่คือ
ว่าไปได้ปะเนี่ย พาไปล้างมือก่อนเหนียว
หมุนนี่
โอ
ถ้ายังไม่ปิดเทอม
้
นี่ครับ
เทอมไม่รับเสาร์อาทิตย์
เออรับเสาร์อาทิตย์
อืม
เอ๊ะ
แต่ถ้าปิดเทอมแล้วคือรับทุกวันเลย
น้องน้ำมนต์
อืม
เหมือนลุงจิมก๊อปปี้จุงกระเบนยังไงไม่รู้เนาะ
ผมมาตั้งนานแล้วไม่ท้วงผมเลย
ของน้อง
มาทีหลัง
เหมือนลุงจิมก๊อปปี้หลาน
ลุงจิมก๊อปปี้ ลุงจิมก๊อปปี้หลานโอ้
เออ
ถ้าของจริงมันจะไม่ทำอย่างนี้นี่
เออ
ใช่
เอาไปยืนคู่ดิ
นี่
อันนี้คือแบบ
ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงปล่อยดิ โอ้
โอ้โหของลุงจิมทำไมมันออกแบบนั้นล่ะ อะไรแบบไหน
โอ้ของ
พูดไม่ออก
ของลุงจิมทำไมมันออกแบบนั้นล่ะ
สมัยตาข่อยเล็กน้อยข่อยก็ยังสี่แหละ
บอ
อันนี้ อันนี้คือ คือแบบว่าจังไดกะงำ
ข่อยเท่าแล้ว
อืม
ลุงจิมจังไดกะงำ
แต่ความหล่อน่ะต่างกัน
ข่อยข่อยเท่าแล้ว
น้องน้ำมนต์หล่อเพียวเลย
น้องน้องน้องน้ำมนต์น้องน้ำมนต์บอกว่า
อ่า
ถ้าถ้าถ้ารู้ว่าถ้าถ้าโตขึ้นจะเป็นแบบลุงจิมนะไม่
ไม่โต
อย่าว่าอย่าว่าลุงลุงจิมอย่าว่าน้องน้ำตอนเด็กๆอย่าว่าเหมือนกับน้องน้ำมนต์สิ
อืม อืม
เออ
นี่อ่าน้องน้ำมนต์อุ้ม
เออ
ผมก็อยากลงติ๊กต็อกด้วยกัน
อุ้มหลานเลยนี
เอออุ้มน้องอุ้มน้อง
่โอ้ยลุงจิมออกไปเลยออกไปไกลเฟรมเลย
ออกไปเลยไปไปไปออกไป
ลุงจิมออกไปไกลๆเลย
เอออุ้มเลย
นี่โอ้
ใจเอ๋
นี่ฮะ สีชมพูสีเขียวด้วย
หน่อยค่ะยิ้มมา
โอ้ย
กินติมเลยกินติม
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ยิ้มหวาน
ยิ้มเร็ว ยิ้มยิ้ม
กำลังอายกำลังอาย
ก็นิ่งเถอะล่ะ
น้องกำลังอาย
ผมตอนน้องมาบ้านนี่คือผมมองหน้าน้องนี่คือน้องวิ่งตลอดเลย
อ๋อ
วิ่งหนีเลย
วิ่งหนีใช่ไหม
ว่ายิ้มก้มหน้าลงแล้วก็วิ่งไปเลย
น้องน่ารักนะครับก็อยู่กับได้ทุกคนนะครับ อยู่ได้ทุกคนนะครับ
admin น้อยนะครับ admin น้อย
อาย
ตึม
คนสวย
อืม
อายอายแล้วนะน้ำมนต์
เกรงแล้ว ไปแล้ว ถ้าลงได้ โอเคครับอ่า เอฟ ซี อ่ะโอเค
ซิลิโคนซิลิโคนเร็วๆ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ